สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนานาที่รักในการตกปลาทุกๆท่านนะครับ ก็ได้ไม่ได้พบเจอกันนานครับผมหลังจากที่หายจากเป็นวัยรุ่น2ขีด <laughs> เพิ่งหายจากโควิดครับก็ มาลุยเลย สำหรับวันนี้ผมจะมาตกพาพี่ๆนานามาตกปลานะอ่างเก็บน้ำ คลองไม้แดงครับผมอำเภอสามเงาจังหวัดตากเนาะ ชุดอุปกรณ์ที่ผมใช้ในวันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ King Dragon ทาง ปีศาจแบ็คฟ็อกครับ ระยะที่ผมใช้ก็จะเป็น9ฟุตครับผม คันนี้จะเวทอยู่ที่ 10-20 จับคู่กับรอก เดวิล ตัวนี้ผมใช้จะเป็นเบอร์ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 5,000 ครับสีแดงเหมือนกันเลย และเอ็นจะใช้ซอมบี้ครับผมวันนี้จะใช้15 ปอนด์ ตัวเบ็ด BMK วันนี้จะใช้เบอร์ 4 เพราะว่าปลานิลเยอะตอนนี้ เหยื่อนี่ครับลำระยำซองดำ ไฮเกตแล้วก็ ซองฟ้าครับผม อ่างเก็บน้ำคลองไม้แดงหมายนี้ปลานิลเยอะไป ส่วนมากจะไซส์นี้ครับ ปลาหมอ ปลาเข็งเอ้ย
สวยๆอยู่นะ
ถึงแล้ว
ว้าว มาอีกแล้วค่ะ
แบบว่าขวดนมติดมาด้วยเลย
นั่นนะนั่นนะ นี่อะไรก็นี่อะไร <laughs> มาอีกแล้ว
ใส่นี้ทั้งวันเลยครับ โอ้โห ใส่นี้ทั้งวันครับ <laughs> มัดมือเลยใส่นี่ <laughs> ใส่นี่เหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ ท้องป่องใช่ไหมเรา
<laughs> กินเยอะครับผม เรียมครับผม คันอะไรนะ
คิงดากอน
สุดยอด
สวยงาม
มีกี่สีครับ
แดงน้ำเงิน เหลือง
สุดยอด เดินมาพี่เดินมาพี่มาหาเพิ่นฟังพี่ มาเดินมาอีกพากเพิ่นเลย นั่นแหละเดินไปอีกอีกอีก นั่นละ มันพลาดกันจริงๆต้องเดินมาสิ
แล้วเนาะ
<laughs> จะได้หู้
บ่ยาก
แค่นั้นละเดี๋ยวก็มา โอเคครับพี่ๆนานาตอนนี้ก็ เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วครับผม ปลาวันนี้ก็จะห่างๆหน่อยครับ ก็ทั้งบ่อเลยทั้งอ่างเลยครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นคืนนี้ว่าจะเป็นยังไงครับก็จะอยู่อีกหนึ่งคืน พรุ่งนี้เช้าก็อาจจะออกแล้ว โอเคครับผมลุยกันต่อ แม่ครัวแม่ครัว6 โมงแลงแล้ว6 โมงครึ่งแล้วเฮ็ดหยังกิน
ทอดหมู ทอดหมูค่ะ
วันนี้
กับหมูทอด
มีเมนู
<laughs>
ทอดหมูแล้วก็หมูทอดครับผม กับการตกปลาอ่างเก็บน้ำ คลองไม้แดงครับผม นี่กำลัง หุงข้าวอยู่ <laughs> หุงข้าวแบบนี้เลยครับ หมอขดขาว หมอขดขาวเลย โอเคครับผมเดี๋ยว กินข้าวแล้วก็ คืนนี้เห็นนานาบอกว่าปลากินกลางคืนไซส์ใหญ่ไซส์สวย โอเคครับผมผลงานมื้อนี้เป็นไงเนี่ย
ได้เรื่อยๆ
แต่ใส่บ่ใหญ่เนาะ
แต่ก็ดีกว่าไม่ได้
กับการใช้ คัน คิงดากอนเป็นไง
วัดง่ายนะคะ
ใช้ดีครับ ก็จับคู่กับรอก เดวิล ผมใช้เบอร์ 5,000 ครับ แล้วก็ สายเอ็นเป็นซอมบี้ผมใช้15 ปอนด์ ตัวเบ็ดจะเป็นเบอร์ 4 BMK ไป เดี๋ยวดูกันต่อ ยังบ่หลับบ่นอนอยู่บ่ ยังบ่หลับบ่นอนอยู่บ่ปลาหน่อยโอ้แม่ตามหาเลย <laughs> ปลาก็กินคนก็กิน รสชาติเป็นยังไงนะ
อร่อย
<laughs>
ผักก็ดีต่อสุขภาพ
ว้าว
ปลาร้าแห้งแซ่บได้ลูก เนี่ย ของเด็ด
ครับผม
แหละ
กินข้าวกันในเวลากินข้าวแล้วครับ แม่ครัวก็บ่ค่อยได้ว่างดอกตอบแชทหยังก็
คัน คิงดากอน
ขายดี ขนาดอยู่ในป่าในเขาอยู่ในดงในดอยก็ยัง ขายของอยู่บ่ขาดครับผมคิงดากอนโอ้สุดยอด ขายได้ดีมากกินข้าวกันครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันที่2ครับผม ก็เมื่อคืนนี้น็อกตั้งแต่5 ทุ่มแล้วครับ ก็ตื่นมาตี 5ก็มาลุยต่อก็พอได้เรื่อยๆครับผมแต่ไซส์เหมือนเดิมครับไซส์ไม่ใหญ่ ก็พอได้ คลายเหงานิดหน่อย ให้ชมบรรยากาศครับ ก็มีถอนไปหลายเจ้าเหมือนกันครับผม นี่ บรรยากาศดีครับหมายนี้ อ่างเก็บน้ำคลองไม้แดง อำเภอสามเงาจังหวัดตากครับผม ก็เดี๋ยวสายๆก็จะกลับแล้วครับผม รอเต็นท์แห้งไป ไปลุยกันต่ออีก ชั่วโมง2 ชั่วโมงครับ เช้านี้ยังมาเรื่อยๆครับผม นี่ครับ แล้วก็นะครับผม ฝากไว้เลยนะครับ
เช้านี้ คิงดราก้อนฝากไว้ด้วยนะคะ นี่ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
เหยื่ออะไรครับเนี่ย
คิงดราก้อน ลำเลยยำ ฝากไว้ด้วยนะคะ ตะมุตะมิ ปลาบินมาแล้วค่ะ ปลาบิน
โอเคครับพี่ๆนานาวันนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของทริปแล้วนะครับผม วันนี้กับการตกปลาอ่างเก็บน้ำคลองไม้แดงครับผมครั้งแรกกับการที่หายไปนานหลังจากที่เป็นวัยรุ่น2 ขีด ผลงานก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับผมกับเอาตัวรอดไปได้อีกหนึ่งคลิป ดีที่ได้เหยื่อดีแล้วก็อุปกรณ์ดีครับผมตอนนี้ทริปนี้ต้องขอบคุณครับ บริษัทแบ็คฟอกที่สนับสนุนอุปกรณ์มาครับผมทั้งคันคิงแล้วก็ลอก เดวิลครับผมที่มีทั้งเหยื่อลำระยำซองดำมีไฮเกรดแล้วก็มีซองฟ้าครับผมต้องขอบคุณมากๆนะครับ โมติมิ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะเอาคิงดากอนไปไหนครับผมขอติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาจากไปแล้วไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม